นะท่านหรือว่ายังเป็น
เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องประมวลทั้งหมดเรียนท่านผบตรนะครับแล้วท่านผบตรท่านแล้วให้ท่านผบตรท่านพิจารณาสั่งการนะครับแต่ว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเราแจ้งข้อกล่าวหาไปหมดแล้ววันนี้นะครับ นะฮะ
ตรงนี้เราจะต้องเอาโทรศัพท์ของกลุ่มผู้ต้องหา สิบหก คนมาตรวจสอบไหม
เอาตอนนี้เราเราทำแล้วครับเราทำแล้ว
เชื่อมไปถึงใครบ้างฮะ
ยังยังยังเดี๋ยวรอต้องรอก่อนเดี๋ยวใจเย็นรอก่อนรอก่อนเพราะว่าเอ่อผลการเอ่อคืออย่างนี้ข้อมูลทางโทรศัพท์เนี่ยเราต้องเอาจากบริษัท นะครับนะเราเราต้องเอาจากจากบริษัทเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องใช้เวลานิดนึงแต่ไม่นานนะครับนะวันนี้ผมเร่งอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่า วันนี้มันมีคดีอื่นเยอะนะครับมันมีผมต้องเรียนอย่างนี้นะมันมีคดีคนร้ายเยอะแยะหมดนะครับแต่วันนี้ผมต้องใช้เวลาพวกนี้มาจับตำรวจด้วยกันเองมาจับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันเองนะครับซึ่งผมใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับนะเมื่อเสร็จตรงนี้ผมจะได้ไปจับคดี อื่นต่อที่เป็นคดีอาชญากรรมนะคดีคนร้ายนะครับนะไม่ไม่ต้องมาจับตำรวจด้วยกันเองไม่ต้องมาจับเจ้าที่รัฐนะครับ
แต่สัน แต่สันนิษฐานว่าแค่ระดับร้อยเอกเนี่ยไม่น่าจะดำเนินการเองได้ใช่ไหมท่าน
ก็อย่างนี้นะครับคือตัวผู้กองเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดนะครับแต่ว่าการสั่งการเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่า คือเมมันต้องไล่ต่อว่าสั่งการยังไงสั่งการโดยชอบหรือไม่ นะครับมีอำนาจหรือไม่นะครับอันนี้มันต้องไล่ทั้งหมด นะอันนี้มันชัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขอสอบนิดหนึ่งนะเพราะบ่ายนี้หลังจากแถลงข่าวเสร็จก็เรียกมาสอบ นะครับนะ
ทั้งสิบหกคนนี้